ทดสอบครั้งที่ 2 ครับ ตัวเปล่าไม่มีโหลดสำหรับ DC Booster ช่างอมร น้ำโสมเข้าประกวดนะครับ Input 24 โวลต์ Output 100 กว่านะฮะ 130 ก็เหมือนเดิมครับ supply 24 โวลต์จำลองแทนแบตเตอรี่ ก็มาเข้า DC Breaker เข้า Input นะครับ บวก เข้าบวก ลบเข้าลบ Output บวกนะครับ มาผ่าน Cartridge Fuse จาก Cartridge Fuse นะครับ ก็มา DC Breaker ขาออกนะครับ แล้วก็มีตัวเช็คโวลต์เช็คแอมป์อยู่ในนี้ นี่เบ็ดเสร็จโวลต์แอมป์ลงกล่อง บึ้มไม่บึ้ม สาม สอง หนึ่ง ตึม นี่ติดแล้วครับ แรงดันตัวเปล่านะครับ จะไหลขึ้นไปถึง 220 ไม่มีโหลด นี่ฮะ ตัวนี้ขึ้นทำงานแล้ว 223 หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวว่างๆ ลองแบตเลยครับ โหลดหนักๆ เขาคุยว่า 1000 วัตต์ เอาขดลวดความร้อนก่อนดีไหม